Apple เลิกจ้างพนักงานกว่า เจ็ดร้อย คน ซึ่งเคยอยู่ในทีมพัฒนา Apple Car และ Micro แอล อี ดี iPad รุ่นใหม่หมายถึงรุ่น เอ สองแปดสามหก และ เอ สองแปดสามเจ็ด ผ่านการรับรองในอินเดีย เผยดีไซน์ iPhone 16 และ iPhone 16 Pro จากเครื่อง dummy ยืนยันทั้งสองรุ่นมีปุ่ม Capture และมีปุ่ม Action ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel Review มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple เลิกจ้างพนักงานกว่า เจ็ดร้อย คน ซึ่งเคยอยู่ในทีมพัฒนา Apple Car และ Micro แอล อี ดี ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา Apple ถูกอ้างว่าได้ยกเลิกสองโครงการใหญ่ เริ่มจากปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีการล้มเลิกแผนการสร้างรถยนต์ที่เรียกว่า Apple Car และเดือนต่อมาก็ยกเลิกแผนพัฒนาจอแสดงผล Micro แอล อี ดี Apple ไม่เคยออกมาเปิดเผยถึงเหตุผลของการยกเลิกโครงการ Apple Car และ Micro แอล อี ดี อันที่จริงไม่เคยออกมายืนยันด้วยซ้ำว่ากำลังทำอะไรอยู่ แต่ล่าสุดได้มีการยืนยันว่า Apple ต้องเลิกจ้างพนักงานกว่า เจ็ดร้อย คน หลังจากยุติสองโครงการดังกล่าว ข้อมูลในเดือนล่าสุดจากแผนกพัฒนาการจ้างงานของรัฐแคลิฟอร์เนียยืนยันว่าผลการยกเลิกโครงการต่างๆที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ทำให้ Apple ต้องเลิกจ้างพนักงาน ห้าสิบแปด คนที่ทำงานในซานตาคลาราซึ่งเป็นที่ตั้งของ Lackway Technology บริษัทด้านจอแสดงผลไมโคร แอล อี ดี ที่ Apple ซื้อกิจการในปี สองพันสิบสี่ สำหรับโครงการพัฒนา Apple Car หรือที่รู้จักในชื่อ Project Titan เริ่มทำงานตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และได้พับโครงการไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ก็มีการระบุในบันทึกด้วยว่า Apple ใช้สำนักงานบางแห่งเพื่อพัฒนาและเพื่อทดสอบรถยนต์ไฟฟ้าบริษัท และหลังจากโครงการถูกยุบ ก็ต้องแจ้งการเลิกจ้างพนักงานกับหน่วยงานท้องถิ่นเช่นกัน นอกจากนี้ Apple ยังได้แจ้งเลิกจ้างมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ฉบับในซานดิเอโก ซึ่งสอดคล้องกับรายงานเดือนมกราคมเกี่ยวกับบริษัทที่เพิ่งปิดสำนักงานปฏิบัติการข้อมูล Siri ที่ตั้งอยู่ที่นั่น โดยมีรายงานว่าสำนักงานแห่งนี้มีหน้าที่รับผิดชอบในการประเมินการตอบสนองของ Siri ต่อผู้ใช้ และเพื่อช่วยบริษัทปรับปรุงความแม่นยำของแพลตฟอร์ม ทั้งนี้ Apple ต้องแจ้งไปยังหน่วยงานของรัฐและท้องถิ่นล่วงหน้า หกสิบ วัน ก่อนจะปิดตัวสำนักงานหรือเลิกจ้างพนักงานตามข้อกำหนด ดับเบิลยู เอ อาร์ เอ็น เพื่อให้พนักงานที่ถูกเลิกจ้างมีเวลาปรับตัวและมองหางานใหม่ ที่มาใน ทู ไฟว์ Mac iPad รุ่นใหม่หมายถึงรุ่น เอ สองแปดสามหก และ เอ สองแปดสามเจ็ด ผ่านการรับรองในอินเดีย ท่ามกลางข่าวลือว่า Apple มีแผนเปิดตัว iPad รุ่นใหม่ภายในเดือนเมษายนหรือพฤษภาคมนี้ ในที่สุดก็มีรายงานว่าพบ iPad รุ่นใหม่ที่มีหมายเลขรุ่น เอ สองแปดสามหก และ เอ สองแปดสามเจ็ด ซึ่งยังไม่เคยเปิดตัวมาก่อนผ่านการรับรองในอินเดีย iPad รุ่นใหม่ที่มีหมายเลขรุ่น เอ สองแปดสามหก และ เอ สองแปดสามเจ็ด ถูกพบอยู่ในฐานข้อมูลของ บี ไอ เอส หน่วยงานมาตรฐานแห่งชาติของอินเดีย แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถระบุได้ว่า เอ สองแปดสามหก และ เอ สองแปดสามเจ็ด เป็นหมายเลขรุ่นของ iPad รุ่นใด ทั้งนี้ Apple ถูกลือว่าจะเปิดตัว iPad Air และ iPad Pro รุ่นใหม่ในเร็วๆนี้ โดย iPad Pro รุ่นใหม่ถูกอ้างว่าจะเป็น iPad รุ่นแรกที่มาพร้อมจอแสดงผล โอ แอล อี ดี โดยมีให้เลือก สอง รุ่น สิบเอ็ด นิ้วและ สิบสาม นิ้ว และใช้ชิป เอ็ม สาม ขณะที่ iPad Air รุ่นใหม่ถูกลือว่าจะเป็นครั้งแรกที่มีให้เลือก สอง รุ่น ได้แก่ สิบจุดเก้า นิ้วและ สิบสองจุดเก้า นิ้ว และคาดว่าจะใช้ชิป เอ็ม สอง นอกจากนี้ iPad Pro และ iPad Air รุ่นใหม่ยังถูกลือว่าจะมีการย้ายตำแหน่งกล้องหน้ามาไว้ในแนวนอน ที่มา ไนน์ตี้วัน Mobile เผยดีไซน์ iPhone 16 และ iPhone 16 Pro จากเครื่อง dummy ยืนยันทั้งสองรุ่นมีปุ่ม Capture และมีปุ่ม Action เครื่อง dummy ของ iPhone 16 iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ถูกผลิตออกมาแล้ว และถูกแชร์ภาพออกมาโดย Sonny Dixon แหล่งข่าวที่วางใจได้ ได้เผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกี่ยวกับดีไซน์ของ iPhone รุ่นใหม่ ภาพแรกแสดงให้เห็นดีไซน์กล้องหลังของ iPhone 16 iPhone 16 Pro iPhone 16 Plus และ iPhone 16 Pro Max จากซ้ายไปขวา ซึ่งเห็นได้ว่า iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ แต่กล้องหลังของ iPhone 16 และ iPhone 16 Plus มีการจัดวางกล้องหลังในแนวตั้ง คล้ายกับ iPhone X Sonny Dixon ยังแชร์รูปภาพด้านข้าง ที่บอกได้ว่า iPhone 16 Series ทั้ง สี่ รุ่น จะมาพร้อมปุ่ม Action หลังจากที่ Apple เริ่มนำมาใช้กับ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ในปีที่แล้ว นอกจากนี้ iPhone 16 Series ทั้ง สี่ รุ่น ยังมีปุ่มใหม่ที่เพิ่มเข้ามา อยู่ต่ำกว่าปุ่ม Power ซึ่งตรงกับข่าวลือก่อนหน้านี้ที่อ้างว่า Apple จะเพิ่มปุ่ม Capture เพื่อช่วยในการใช้งานกล้องได้สะดวกขึ้น โดยคาดว่าจะมีฟังก์ชันใหม่ๆ เพื่อควบคุมการถ่ายภาพและวิดีโอ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ iPad รุ่นแรกมีอายุครบ สิบสี่ ปี ขณะที่ iPad รุ่นใหม่เว้นระยะการเปิดตัวยาวนานที่สุด iPad รุ่นแรกมีอายุครบ สิบสี่ ปีแล้ว หลังจาก Apple เปิดตัวเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันสิบ เพื่อเพิ่มช่องว่างระหว่าง MacBook กับ iPhone เน้นความสะดวกสบายในการพกพาและใช้งานง่าย ปัจจัยหลักที่ทำให้ iPad ประสบความสำเร็จคือดีไซน์ทันสมัยและอินเทอร์เฟซที่เรียบง่าย เป็นมิตรกับผู้ใช้ iPhone เพราะพื้นฐานเป็น iOS มาพร้อมจอแสดงผลขนาด เก้าจุดเจ็ด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ สามสิบ พิน มีให้เลือก สอง เวอร์ชันคือ Wi-Fi กับ Wi-Fi บวก Cellular สามจี พื้นที่จัดเก็บข้อมูล สิบหก กิกะไบต์ สามสิบสอง กิกะไบต์ และ หกสิบสี่ กิกะไบต์ หลังจากนั้น Apple ได้ขยายกลุ่มผลิตภัณฑ์ iPad ไปสู่รุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็น iPad mini iPad Air และ iPad Pro อีกทั้งยังเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เน้นใช้งานด้านความบันเทิง ให้รองรับการทำงานระดับมืออาชีพ ด้วยประสิทธิภาพที่แรงขึ้น พร้อมอุปกรณ์เสริมอย่าง Apple Pencil และ Smart Keyboard ปกติแล้ว Apple จะเปิดตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์ iPad แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา นับเป็นปีแรกที่ไม่มีการเปิดตัว iPad รุ่นใหม่ ซึ่งก็ผ่านมานานเกือบ สิบแปด เดือนแล้ว ซึ่งเป็นการรอคอย iPad รุ่นใหม่ที่ยาวนานที่สุด นับตั้งแต่รุ่นแรกเปิดตัวเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน โดยคาดว่า Apple จะเปิดตัว iPad Air และ iPad Pro รุ่นใหม่ในเดือนพฤษภาคมนี้ ที่มา MacRumors iPad โอ เอส เจ็ดจุดห้า อาจช่วยให้ผู้ใช้งานตรวจสอบรอบการชาร์จแบตเตอรี่ของ iPad Apple มีแผนปรับปรุงเมนู Battery Health ของ iPad ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบรอบการชาร์จ รวมถึงความจุสูงสุดของแบตเตอรี่ อ้างอิงจากโค้ดที่พบใน iPad โอ เอส เจ็ดจุดห้า เวอร์ชันเบต้า ตัวอย่าง string ที่เพิ่มเข้ามาในโค้ดของ iPad โอ เอส เจ็ด เวอร์ชันเบต้า ต้องใช้ iPad เป็นประจำในขณะที่ไม่ได้เสียบปลั๊กเพื่อแสดงความจุสูงสุด นี่คือจำนวนครั้งที่ iPad ใช้ความจุแบตเตอรี่ของคุณ แบตเตอรี่ iPad ทำงานตามที่คาดไว้ แบตเตอรี่ของ iPad ก็เหมือนกับแบตเตอรี่แบบชาร์จได้ทั่วไป ซึ่งมีอายุการใช้งานที่จำกัด และอาจจำเป็นต้องได้รับบริการหรือเปลี่ยนในที่สุด แบตเตอรี่เดิมได้รับการออกแบบเพื่อรักษาความจุ X ที่ X รอบภายใต้ภาวะที่เหมาะสม ประสิทธิภาพที่แท้จริงของแบตเตอรี่ขึ้นอยู่กับตัวแปรหลายประการ รวมถึงวิธีการใช้งานและชาร์จ iPad เป็นประจำ การรับประกัน หนึ่ง ปี รวมบริการสำหรับแบตเตอรี่ที่ชำรุด นอกเหนือจากสิทธิ์ที่กำหนดไว้ภายใต้กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคในท้องถิ่น อย่างไรก็ตาม แหล่งข่าวยังไม่ได้เห็นเมนู Battery Health บน iPad ที่กำลังทำงานบน iPad โอ เอส เจ็ด เวอร์ชัน Beta จึงเชื่อว่าเมนู Battery Health อาจมาพร้อมกับ iPad Pro และ iPad Air รุ่นใหม่ที่มีข่าวลือว่าจะเปิดตัวในเดือนพฤษภาคมนี้ ทั้งนี้ iPhone มีเมนู Battery Health มานานแล้ว แต่ฟีเจอร์ที่แสดงรอบการชาร์จแบตเตอรี่พบได้เฉพาะ iPhone สิบห้า Series เท่านั้น ที่มา MacRumors แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในไต้หวันทำให้การผลิตชิปสำหรับ Apple ต้องสะดุด ช่วงเช้าของวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมาเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในไต้หวัน ด้วยความแรงขนาด เจ็ดจุดสี่ ซึ่งรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย รวมถึงสิ่งปลูกสร้างหลายแห่งพังทลายลงมา และบางส่วนเสียหาย รวมถึงโรงงานผลิตชิปบางแห่งของ ที เอส เอ็ม ซี ก็ได้รับผลกระทบด้วย ที เอส เอ็ม ซี ไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company เป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลก และเป็นซัพพลายเออร์หลักในการจัดหาชิปให้ Apple ซึ่งผลจากการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้ ทำให้โรงงานบางแห่งของ ที เอส เอ็ม ซี ต้องหยุดชะงัก ส่งผลให้การผลิตชิปป้อนให้ Apple ต้องสะดุด มีรายงานว่าโรงงาน เอ็น สาม ของ ที เอส เอ็ม ซี ที่ตั้งอยู่ในเมืองไถหนาน ได้รับความเสียหายทางโครงสร้าง ตรวจพบคานและเสาหัก จึงต้องหยุดการผลิตทันที เครื่องจักร อี ยู วี ที่ใช้ในการผลิตชิปที่มีขนาดต่ำกว่า เจ็ด นาโนเมตร ต้องหยุดทำงาน รวมถึงห้องปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาได้รับความเสียหายอย่างมาก ขณะที่โรงงานอีกแห่งของ ที เอส เอ็ม ซี ในนครซินจู ก็ต้องหยุดการผลิตเช่นกัน หลังพบว่าแผ่นเวเฟอร์ได้รับความเสียหายอย่างกว้างขวางไปจนถึงท่อประปาแตก ชิประดับ High-End ของ ที เอส เอ็ม ซี อย่าง เอ สิบเจ็ด Pro ที่พบใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับความเสียหาย แม้ว่าจะไม่ได้รับความเสียหายโดยตรงก็ตาม เนื่องจากกระบวนการผลิตต้องทำงานตลอดเวลาภายใต้สภาพแวดล้อมสุญญากาศที่มั่นคงเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ทั้งนี้ชิปประมวลผลของ Apple ทั้งหมดมาจาก ที เอส เอ็ม ซี ดังนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีจากแผ่นดินไหวในไต้หวันทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความล่าช้าที่อาจจะเกิดขึ้นในห่วงโซ่อุปทานผลิตภัณฑ์ของ Apple อย่างไรก็ตาม ที เอส เอ็ม ซี มีมาตรการจัดการแผ่นดินไหวอย่างเข้มงวด หลังจากเคยเกิดแผ่นดินไหวหลายครั้งมาแล้วในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่มา แม็กลูเมอร์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ